วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้หมอจะมาทำนายดวงความรักประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับท่านที่เกิดราศีสิงห์คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์ที่ยังเป็นโสดนะครับคลิปนี้ทำนายให้กับท่านที่ยังเป็นโสดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ ท่านที่เกิดราศีสิงห์คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยานะครับ ขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงความรักประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับท่านที่เกิดราศีสิงห์ที่ยังเป็นโสดนะครับ ถ้าดวงความรักของท่านดี ขอให้ไพ่ออกมาดี เดี๋ยวเราจะมาจับไพ่ไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวหมอจะเป็นตัวแทนให้กับท่านที่เกิดราศีสิงห์ที่ยังเป็นโสดนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันนะครับว่าดวงความรักของท่านที่เกิดราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงความรักของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนโสดนะครับ คลิปนี้เป็นของคนโสดก่อน ใบแรกนะครับ ท่านได้ไพ่ เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ ของความมีเสน่ห์นะครับ เป็นคนที่ เป็นที่ ชื่นชอบของคนทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าในความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือว่า ท่านก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะว่าท่านจะรักทุกคนนะครับ คือท่านคิดว่าท่านรักทุกคนนะครับ แต่จริงๆก็คือว่าอาจจะมองว่าเป็นเจ้าคนเจ้าชู้ก็ได้นะครับ เป็นไพ่ที่สื่อถึง ทางเลือกนะครับ มีทางเลือกเข้ามามากมายให้ท่านตัดสินใจนะครับ ทางเลือก มีทั้งทางเลือกที่ดีนะครับ ทางเลือกที่ ถ้าท่านเลือกไปแล้วก็อาจจะนำปัญหามาให้ท่านได้อะไรเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับเดือนเมษายนนี้ท่านก็ ตัดสินใจเลือกให้ดีๆนะครับ เลือกด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ลองลองดูนะครับ แล้วก็ไพ่ใบนี้สื่อถึงความมีจินตนาการนะครับ ความ ฟุ้งนิดหนึ่งนะครับ ในมุม ของคนที่เป็นนักฝันนะครับ เป็นนัก จินตนาการนะครับ ดูมาดูใบถัดไปนะครับใบที่มีอิทธิพลต่อท่านที่เกิดราศีสิงห์ที่เป็นโสดก็คือได้ King of Cup นะครับ ไพ่ King of Cup เป็นไพ่ราชาถ้วยนะครับไพ่ราชาถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นคนที่มีน้ำใจกับทุกคนนะครับใครมาขอความช่วยเหลือ ก็จะได้รับความช่วยเหลือนะครับ เป็นที่ปรึกษาเป็นคอยช่วยเหลือให้กับทุกคนนะครับ อาจจะหมายถึงคนที่เป็นม่ายก็ได้นะครับ ผู้ที่คนที่มีอายุเยอะๆแล้วก็อาจจะเป็นม่ายนะครับหรือว่าเป็นคนที่ พึ่งพาอาศัยให้กับทุกคนได้นะครับแต่ตัวท่านเองอาจจะ อาจจะ ปัญหาของตัวท่านเองอาจจะแก้ไม่ได้อะไรเนี่ยครับแต่ว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่กัลยาณมิตรเป็นไพ่ที่ว่า คอยช่วยเหลือทุกคนนะครับ รักทุกคน ไพ่ใบถัดมานะครับได้ไพ่เก้าไม้เท้านะครับไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่งานขนาดใหญ่นะครับหรือว่า ไพ่ที่ผ่านประสบการณ์ที่ ยากลำบากมานะครับ อาจจะต้อง เจอกับปัญหาอุปสรรคหรือว่าเจองานที่ ต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากถึงจะ ทำสำเร็จได้นะครับ ก็ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อยนะครับไพ่เก้าไม้เท้า ไพ่ใบถัดไปนะครับท่านได้ไพ่ Knight of Cup นะครับหรือไพ่กัลยาณมิตร ท่านที่เกิดราศีสิงห์ที่ยังโสดเนี่ย ท่านจะได้ คนที่เข้ามาในชีวิตของท่านนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับบุคลิกดีพูดจาอ่อนไพเราะอ่อนหวานนะครับเป็นคนที่มี มาช่วยเสริมดวงให้กับท่านได้นะครับเข้ามาในชีวิตท่านแล้วก็จะช่วยให้ท่าน เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับเป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่กัลยาณมิตรเกิดขึ้นในดวงของท่านที่เกิดราศีสิงห์ที่ยังโสดในเดือนเมษายนนี้ก็แสดงว่า ท่านจะมีคน คอยช่วยเหลือท่านนะครับถ้าเกิดมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับท่านได้สองใบแล้วนะครับท่านได้ King of Cup กับได้ Knight of Cup นะครับ ดวงชะตาของท่าน เดือนนี้มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับท่านที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ใบที่ห้านะครับท่านได้ไพ่สองถ้วยนะครับไพ่สองถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ ความรักที่ดีที่สุดใบหนึ่งนะครับ ในสำรับเลยคือ สองถ้วยเนี่ยสามถ้วยหรือสิบถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ ความรักที่ดีที่สุดสองถ้วยเนี่ยเป็นความรักของคนสองคนนะครับ ไม่ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปรักอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกตรงกันนะครับมีความรักที่ให้กันและกันนะครับ ไพ่สองถ้วยเนี่ย สำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์บางท่านเนี่ย อาจจะได้เจอคู่ หรืออะไร ผูกสัมพันธ์กับใครบางคนแล้วอาจจะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะครับสำหรับใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับเราดูเรื่อง คลิปนี้เราดูเรื่องความรักของคนโสดนะครับคนโสดได้สองถ้วยนี่มีโอกาสได้เจอคู่นะครับในเดือนเมษายนเนี่ย นะครับ ไพ่ ใบที่ หกนะครับท่านได้ไพ่ The Hierophant นะครับไพ่พระสังฆราชไพ่พระสังฆราชเนี่ยเป็นไพ่ของผู้ใหญ่ที่มี เป็นคนที่มีความ เป็น เป็นคนที่มีความเก่งความสามารถนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับท่านได้นะครับ เจ้านายหรือผู้บริหารหรือ หัวหน้าของท่านก็ได้นะครับตำแหน่งนี้แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านมีปัญหาอะไรก็ไปขอความช่วยเหลือได้นะครับท่าน ผู้นี้สามารถช่วยท่านได้ ตัวท่านเองก็เดือนนี้ก็จะมีความรู้สึก ธรรมะธรรมโมเป็นพิเศษนะครับอยากทำบุญอยากเข้าวัดนะครับสำหรับหลายๆท่านเนี่ยอยากไปทำบุญอยากเข้าวัด สติปัญญาของท่านเดือนนี้เฉลียวฉลาดเป็นพิเศษนะครับบางท่านเนี่ยมี sixth sense ด้วยนะครับมีลางสังหรณ์ที่ดีนะครับลางสังหรณ์แม่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ถ้าท่านไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเนี่ยก็ให้เชื่อลางสังหรณ์ของท่านนะครับลางสังหรณ์ของท่านจะแม่นเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ ประจำตัวหมอดูที่ดีมากๆใบหนึ่งนะครับเป็น born to be เลย นะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยคุ้มครองโชคชะตาแน่นอนนะครับท่านไปไหนเดินทาง เดือนนี้น่าจะแคล้วคลาดได้หมดนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์นะครับ แต่ไพ่ใบนี้อาจจะไม่ค่อยเด่นเรื่องความรักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าท่านเป็นเป็นไพ่พระนะครับ สำหรับเจ้านายคนนี้หรือว่าผู้หัวหน้าหรือผู้ใหญ่คนนี้นะครับ ไพ่ใบที่เจ็ดนะครับตำแหน่งปัญหาอุปสรรคหรือแนวทางแก้ไขนะครับท่านได้ King of Wands นะครับไพ่ราชาไม้เท้าไพ่ราชาไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของ ผู้ใหญ่ที่มีความเก่งมีความสามารถมีความรับผิดชอบสูงนะครับเป็นหัวหน้างานเป็นผู้บริหารนะครับเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเก่งเรื่องงานมากๆนะครับหรือว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเดือนนี้เนี่ยท่านจะทุ่มเทให้กับงานมากเป็นพิเศษหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับได้รับได้งานที่รับผิดชอบ ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าก็ต้องแบ่งเวลาให้กับจิตใจของท่านบ้างนะครับ อย่า ทุ่มแต่งานอย่างเดียวนะครับ ให้กับครอบครัวให้กับความรักท่านได้ไพ่ใบที่แปดนี่ The Hermit นะครับ หลายๆท่านที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยไพ่แวดล้อมเนี่ยเป็นไพ่ฤาษีนะครับเป็นไพ่ของ คนที่ ค่อนข้างจะเก็บตัวนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างจะ สันโดษนะครับ จะถือสันโดษมากนิดหนึ่งในมุมมองของคน ที่เขามองเข้ามาในตัวท่านนะครับเขามองว่าท่านเนี่ยเป็นคนสมถะสันโดษนะครับแล้วก็ไม่ไม่ค่อย เข้าเข้างานสังคมไม่ชอบนะครับไม่ชอบงานสังคมที่คนมากๆคนวุ่นวายนะครับ แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ ความหมายเดียวกับไพ่ The Hierophant ที่ได้นะครับท่านได้ไพ่คุ้มครองที่เป็นไพ่ คุ้มครองโชคชะตาเนี่ยถึงสามใบแล้วนะครับท่านได้ไพ่ พระสังฆราชท่านได้ไพ่พระฤาษี The Hermit นะครับแล้วก็ท่านได้ไพ่ King of Cup นะครับไพ่พวกนี้ขึ้นในโชคชะตาเนี่ยจะทำให้ท่านแคล้วคลาดนะครับ คุ้มครองป้องกันท่านได้ทุกเรื่องนะครับไปไหนก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะครับ Nine of Cup นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นไพ่กัลยาณมิตร ที่ เสริมดวงให้กับท่านนะครับ เป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ที่ดีแต่ว่าในเรื่องความรักอาจจะไม่โดดเด่นเท่านั้นเองถ้ามีคู่ก็อาจจะต้องอายุเยอะหน่อยนะครับคนที่เข้ามานี่ท่านสังเกตได้เลยจะอายุห่างกับท่านค่อนข้างเยอะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างจนเห็นสัจธรรมนะครับ คือเข้าใจชีวิตนะครับเข้ามาในชีวิตของท่านก็เหมือนมาเป็นพี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนคอย ให้ท่านพึ่งพาอาศัยได้นะครับพูดจามีหลักมีเกณฑ์มีฐานนะครับ ไพ่ใบที่เก้านะครับ ในในไพ่ตำแหน่งของจิตใจของเจ้าชะตาหรือไพ่ตำแหน่งจิตใจของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะครับที่ยังโสดเนี่ยหลายๆท่านเนี่ย โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ความใฝ่ฝันของท่านก็คืออยากเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะครับ Queen of Cup เนี่ยเป็นไพ่ของกุลสตรีนะครับเป็นไพ่ช้างเท้าหลังเป็นไพ่ของผู้หญิงที่ ยอมเสียสละ งานภายนอกดูแลบ้านดูแลครอบครัวมีความสุขกับการ ทำอาหารการดูแลเสื้อผ้าการดูแลของกินของใช้ให้กับคนในครอบครัวนะครับ ท่านอยากใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับคือไม่อยากไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใครแล้วก็อยากใช้ชีวิต กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดือนนี้ท่านจะให้ความรู้สึกว่าอยากอยู่ดูแลครอบครัวมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ เป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ที่ดี ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ไพ่ใบสรุปของท่านที่เกิดราศีสิงห์หลายๆท่านหรือสำหรับบางท่านนะครับท่านได้ไพ่เก้าดาบนะครับไพ่เก้าดาบเป็นไพ่ของความวิตกกังวลความเครียดนะครับความ ไม่ ไม่สบายใจความกลัวนะครับ นอนไม่หลับนะครับภาพเป็นภาพของคนที่นอนไม่หลับกุมขมับนะครับลุกตื่นในตอนกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือว่า สำหรับบางท่านเนี่ย อาจจะมีความเครียดมีความวิตกกังวลแต่ไพ่ใบนี้มันจะเป็นเซนส์ของการ การคิดนะครับการคิดการจินตนาการนะครับคือการคิดว่า มัน มันเหมือนเป็นความความคิดนะครับถ้าท่านตัดความคิดได้ก็ก็ไม่ไม่ปวดหัวนอนหลับนะครับ จริงๆแล้วไพ่สองใบนี้ครับไพ่ใบตัวตนของท่านกับไพ่ใบสรุปเนี่ย ความหมายมันสัมพันธ์กันนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ย ใบแรกเนี่ยท่านเป็นคนจินตนาการเป็นค่อนข้างฟุ้งนิดหนึ่งนะครับจอมโปรเจกต์หรือว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างเพ้อฝันออกแนวเพ้อฝันนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เจอ มีเสน่ห์นะครับมี คนเข้ามา ในชีวิตให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ มันอาจจะทำให้ท่านเนี่ย ปวดหัวได้นะครับ รักพี่เสียดายน้องหรือว่ากลัวเลือกผิดนะครับเลือกผิด แล้วกลับตัวยากนะครับ เลือกแฟนผิดไม่เหมือนเลือกของใช้อื่นนะครับที่จะ เอาไปทิ้งหรือว่าซื้อมาแล้วเอาไปขายมือสองได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆท่านก็อาจจะเจอปัญหาว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับแต่ถ้าดูจากไพ่ภาพรวมๆนะครับของท่านที่เกิดราศีสิงห์ที่ยังโสดเนี่ย หมอมองว่าท่าน มีช้อยที่ดีๆทั้งนั้นเลยที่เข้ามานะครับ ท่านกลัวว่า เลือกผิดไม่รู้จะเลือกช้อยไหนดีนะครับเพราะว่า ไพ่ ที่รอบตัวท่านเนี่ยมีทั้งผู้ใหญ่ใจดีนะครับไพ่กัลยาณมิตร ไพ่อัศวินนะครับออฟคัพเนี่ยอัศวินหนุ่ม ยี่ยี่ห้าถึงสามยี่สิบเก้าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไพ่ King of Cup ก็อาจจะเป็นผู้ หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อัศวิน ถ้วยราชาถ้วยเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันที่อายุและประสบการณ์นะครับแต่บุคลิกคล้ายๆกันนะครับเป็นคนใจดีนะครับ คุยด้วยและอบอุ่นนะครับเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับมีให้ท่านเลือก มาให้ท่านเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีทั้ง ผู้คงแก่เรียนนะครับมีทั้ง ผู้คงแก่เรียนเป็นนักมาในแนวนักวิชาการมาในแนวพี่ใหญ่คนให้คำปรึกษานะครับมีความ น่าเชื่อถือนะครับ อยู่ใกล้แล้วก็ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะครับ แทบจะไม่ต้องคิดตัดสินใจอะไรเลยนะครับท่านสบายเลยนะครับอายุห่างกับท่านค่อนข้างเยอะด้วยนะครับสังเกตว่าเดือนนี้เนี่ยคนที่เข้ามาในชีวิตของท่านนะครับราศีสิงห์เนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่โดดเด่นมากเลยนะครับทั้งนั้นเลยนะครับทั้ง ราชาไม้เท้านี่ก็ โดดเด่นนะครับเก่งมีความสามารถไปที่ไหนพูดจาใครๆก็ต้องฟังนะครับ King of Cup ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อบอุ่นเก่งเหมือนกันนะครับอายุห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไพ่พระสังฆราชไพ่ The Hermit นะครับเป็นมาในมาแนวนักวิชาการนะครับเป็นเจ้านายที่เก่งมีความสามารถนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคู่พวกนี้ก็ อาจจะต้องทำใจนิดหนึ่งอาจจะไม่หวือหวานะครับไม่หวานมากนะครับแต่ออกแนวอบอุ่นนะครับออกแนว มีความสุขอยู่แล้วสบายใจนะครับ คุยด้วยแล้วสบายใจนะครับพึ่งพาอาศัยได้นะครับ สังเกตว่าเหรียญไม่ขึ้นเลยนะครับ แสดงว่า ความรักของท่านเนี่ยออกแนว ความรักที่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องฐานะนะครับ ไม่มีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวพันกับท่านเลยในเดือนนี้นะครับไม่มีเหรียญขึ้นมาในดวงของท่านเลย แล้วก็เป็นไพ่ถ้วยที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้วยสองถ้วยนี้ก็โดดเด่นมากนะครับ อัศวินถ้วยก็โดดเด่นนะครับท่านเอามาหมดเลยนะครับถ้วยที่เด่นๆนะครับในสำรับ ท่านได้ทั้ง สองถ้วยอัศวินถ้วย ราชินีถ้วยแล้วก็ราชาถ้วยนะครับเดือนนี้เนี่ยความรักตลบอบอวนเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิด ราศีสิงห์นะครับมี มีเจ็ดถ้วยด้วยนะครับสองถ้วยเจ็ดถ้วยอัศวินถ้วยราชินีถ้วย ราชาถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายหลายคนที่เกิดราศีสิงห์นะครับที่ยังโสด เมษานี้มีโอกาสสูงมากนะครับที่ท่านจะได้เจอ อาจจะเจอจากการเดินทางก็ได้นะครับ Nine of Cup นี่เป็นไพ่เดินทางแล้วไปเจอนะครับหรือว่าเจอเพื่อนร่วมเจ้านายผู้บังคับบัญชาอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าไปร่ำไปเรียนบางท่านอาจจะไปเรียนไปเจอที่มหาลัยนะครับ ไพ่การเรียนการศึกษาสูงนะครับปริญญาโทปริญญาเอกได้เลยนะครับท่านอาจจะไปเรียนต่อแล้วก็ไปเจอคู่คู่ของท่านนะครับ ก็ ลองดูดีๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะครับไพ่เก้า เก้าดาบ ขึ้นก็จริงนะครับเก้าดาบเก้าไม้เท้านะครับ ชีวิตคนมันก็มีปัญหาอุปสรรค มันไม่มีดีทั้งหมดนะครับแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนะครับก็ เก้าไม้เท้าก็เหมือนกับว่า ผ่านปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า ท่านก็คงสามารถเอาชนะปัญหาพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ ถ้า คิดมากวิตกกังวลอะไรก็ นั่งสมาธิบ้างก็ได้นะครับทั้งนั่งแล้วน่าจะดีเพราะว่าท่านได้ไพ่ พระขึ้นมาเต็มเลยนะครับแล้วก็จิตใจของท่านก็อาจจะวนเวียนอยู่กับธรรมะธรรมโมนะครับ ได้ไป กราบไหว้ครูบาอาจารย์นะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆท่านเมษาพอดีเลยนะครับท่านอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับไปทำบุญนะครับชีวิตท่านจะวนเวียนอยู่กับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะเลยในเดือนเมษายนนะครับเข้าวัดเข้าวาได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอพร ไม่น่าเชื่อนะครับขึ้นมาหมดเลยนะครับไพ่พระสองใบนะครับในสำรับท่านหยิบมาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เดินทางเมษาก็แคล้วคลาดนะครับ ได้พระสังฆราชได้เฮอร์มิตมานี้แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนนะครับก็ หมอก็ ยินดีกับท่านด้วยนะครับ ความสุข ของท่านที่เกิดราศีสิงห์โดดเด่นมากนะครับในเรื่องความรักนะครับสองถ้วยเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับมีโอกาสมากที่จะได้พัฒนาไปจนถึงได้แต่งงานกันนะครับเพราะเป็นความรักความเข้าใจที่ โดดเด่นมากไพ่ เนี่ยสำรับหนึ่งมีเจ็ดสิบแปดใบนะครับ ท่านเอามา สามารถขึ้นในดวงชะตาของท่านในเรื่องความรักของเดือนเมษาได้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเดือนนี้ ก็ ขอให้ ท่านที่เกิดราศีสิงห์นะครับมีความสุขกับความรักที่เข้ามารายล้อมรอบตัวของท่านนะครับมีช้อยให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะทำให้ท่าน ต้องปวดหัวเพราะว่ามันช้อยเยอะ นะครับ ท่านก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่อนข้างมากในเดือนนี้นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับได้มีแฟนกับเขา สักคนนะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับแล้วก็ บางท่านอาจจะได้พัฒนาไปถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยนะครับเจอกันครั้งนี้นะครับ ก็ หมอก็ขอฝากช่องหมอเสรียิปซีพยากรณ์ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับหมอเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆออกมาให้กับ ท่าน ทั้งหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ